สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Tom reviews นะครับ วันนี้จะพามาเดินงานประจำปีวัดเขมาภิรตารามนะครับ
และขณะนี้สิบแปดนาฬิกา
ร้านแรกปลาหมึกครับ งานประจำปีปีนี้เอ่อสองห้าหกเจ็ดนะครับ มีทุกปี
ทางการก่อสร้าง พระมหาราชวัง นะครับวิมานปราสาท แห่งวัดเขมาของเรา เพราะว่าวัดของเราเป็นวัดเก่าวัดแก่คู่บ้านคู่เมือง
เริ่มร้านแรกครับ เป็นน้ำพริกนะครับ
นะครับ มีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีแล้ว
หน่อไม้ด้วย
และก็อีกอย่างที่ กระผมพูดเสมอว่าเป็นวัดที่พระเจ้าแผ่นดินสร้าง
นี่เป็น ผัดหมี่ครับ นี่ก็ปลาหมึก
บูรณะปฏิสังขรณ์วัด
ไม้ละสิบบาทครับ
ตอนรัชกาลที่สี่นะครับ
น่ากินอยู่นะครับ
และฉะนั้นก็ขอเชิญเลยนะครับ เมื่อท่านทราบข่าวสาร ประวัติความเป็นมานะครับ
น้ำบาร์บีคิว
จะได้ฟังคำอธิบายขยายความ จากโฆษกกิตติมศักดิ์นะครับ ท่าน วัยวัฒน์กร ได้ อธิบายขยายความประวัติความเป็นมา
คนเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้วันเสาร์
หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่จบนะครับพรุ่งนี้ต่อไปแล้วกัน นะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับที่ตำหนักแดง นะครับได้มี
ร้านกระเพาะปลาครับ
โอท็อป โอท็อปหลายอย่างไปชม นะครับไปชมด้วยว่ามีอะไรบ้างเสื้อผ้าอาภรณ์ โอ้หลายอย่างนะครับหลายตำบลที่มารวมกัน
ก็พาเดินดู
นะครับ
คร่าวๆนะครับ
เป็นโอกาสดีวันทำบุญของท่าน
แม่นกกระทาหมุนนะครับ
นะครับนอกจากได้ทำบุญแล้ว เราก็ได้จับจ่ายซื้อสิ่งของที่เราชอบ เราอยากจะทานอะไรก็แม่ค้าแม่ขายใจบุญใจดี
ร้านข้าวเหนียวมะม่วงครับ
นะครับแม่ค้าแม่ขายใจบุญใจดีพูดก็เพราะยิ้มก็หวานทำอาหารก็อร่อย นี่แหละที่ท่านของไทย
เดี๋ยวเราเดินเป็นฝั่งๆไปนะครับ เดินฝั่งนี้ก่อน ร้านค้าเยอะครับ ของกินเยอะ ไม่ใช่ครับ ร้านนี้ก็อร่อยนะครับ หอยทอด กระทะยักษ์ครับ ยี่สิบห้าบาท
แต่เป็นร้านนั่งปะ
ครับนี่ร้านไก่ย่างครับ ไก่ย่างเลยครับ ไก่ย่างลุงแกะนะครับ ย่างใหม่ๆน่าทาน กำลังย่างเลยครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับ ดูคนครับโอ้โห เทียบคน ร้านมะม่วงครับนี่ ครับ
ที่สำคัญนะครับเป็นต้นแบบนะครับ ลายรู้ที่สามบาทนะ อร่อยจริงครับเชิญกันได้นะครับรับประทานกันเอง หรือว่าจะซื้อไปฝากคนที่บ้านนะครับก็สุดแล้วแต่ความสะดวกนะครับ
มีพวกลูกอมครับ
ก่อน รอแม่ก่อน
พวกร้านปลาส้มครับ ปลานิลส้ม ครับ ขนมจีบครับ ครับ มีร้านหอยนางรมครับ แซลมอน เกี๊ยวซ่าครับ เยลลี่ก็มีนะครับ ร้านเนื้อย่างโคขุนครับ เนื้อป๊อปคอร์นครับของกินเยอะแยะนะครับ น่ากินหลายอย่างเลยนี่ป๊อปคอร์นครับนี่นี่ร้านไก่ทอด ไก่ทอดสไตล์เกาหลีครับ คนกำลังรุมเลยครับ กางเกงก็มีขายนะครับ ไส้กรอก ไข่หมึก งานประจำปีก็จะมีช่วง นี่ครับกลางเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีครับ ของกินเยอะนะครับ คนเดินเยอะแยะเลย งานปานีหมูฝอยหมูสวรรค์นะครับ ชาน้ำผึ้ง
ของเล่นใหม่จากโรงงานหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยแวะเข้ามาดูในร้านก่อนได้ค่ะ ของเล่นใหม่จากโรงงานหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยแวะเข้ามาดูในร้านก่อนได้ค่ะ ของเล่นใหม่จากโรงงานหกสิบแปดสิบ
นี่เราเดินเดี๋ยวเดินวนเข้าด้านในครับด้านในก็มีเหมือนกัน นี่ก็ตักปลาครับ ปลาหางนกยุงครับ เกมตักปลา
สวัสดีครับผมจะเหนือจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือถ้าได้สนใจร่วมสมทบทุนกับพวกเราเพื่อนำเงินไปซ่อมแซมอาคาร
นี่ก็เป็นด้านในครับ นี่เป็นร้านนี้หอยทอดผัดไทยครับ ตรงนี้ก็หมูกระทะหมูกระทะก็มีนะครับ เริ่มที่สามสิบเก้าบาท สอดสายตาก็มีนะครับ ยิงปืนครับ มันเยอะหน่อย นี่ร้านขนมไข่นะครับ ทดสอบสายตาได้นะครับใครมาก็ เล่น มีลุงรูปลุงตู่ด้วยครับ นี่หมูกระทะครับ ตักปลานะครับ ลูกชิ้นปลาครับร้านชิ้นปลาเยาวราช มาเที่ยวกันได้นะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์ครับด้านใน ม้าหมุนครับ นี่เป็นร้านพวก ขนมโบราณครับ ขนมยุคเก้าสิบก็มีครับ ให้อาหารแพะ นี่ครับ ให้อาหารหมูก็ได้นะครับมีแพะ กระต่ายครับ
กระจกโทรศัพท์ห้าสิบบาทเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น ยิงตุ๊กตานะครับ นี่ก็เป็นร้านทุกอย่างสิบบาทนะครับ ด้านนี้ก็ ร้านยิงปืนเหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินวนออก ทางที่เราเข้ามาครับเดี๋ยวเราจะ ดูร้านทางขวามั่งนะครับ มูลมะพร้าวครับ ร้านมันครับมันกรอบ นี่เป็นร้านทางฝั่ง ซ้ายมือตอนขาเราเข้ามาครับ โอนตินนะครับ โอนตินภูเขาไฟ
แวะได้เลยจ้าไข่ล้วนๆเลยจ้าไข่แท้
นะครับร้านไข่หมึกนะครับ
ไข่ปลาหมึกทอดเลยจ้าไข่แท้นะจ้า
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ
สั่งเลยค่ะ
งานมีถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ เริ่มเมื่อวานวันแรกครับวันที่สิบหก กระเพาะปลาครับ มีร้านซูชินะครับ สาหร่ายพวงองุ่นครับ ลูกชิ้นครับ ร้านไก่ทอดนะครับเกาหลี
ตามมามันถูกมาอยู่
ร้านไส้ทอดนะครับชิ้นละยี่สิบ
เราไม่
น่าทานไหมครับ
การทำบุญ
น่าทานอยู่นะครับ
ท่านที่จะทำบุญ เพื่อนำบุญของท่านที่ทำในวันนี้เราจะเอาไปสร้างนะคะ ในวัดนะคะ
ร้านหมูกรอบครับ
ที่นี่ ไม้ละสามบาท สามบาทก็อร่อยได้คุณอ้อมลูกชิ้นหมูไม้ละสามบาท
จิตจ้าจิตต้มครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณอ้อมลูกชิ้นหมูสามบาทสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านด้วยนะครับ
ร้านขนมนะข้าวหม้อแกง
ลูกชิ้นหมูสาม
ขนมหม้อแกงครับ
เดี๋ยวไปดูร้านข้างหน้าเดี๋ยวไปไป ไม่หมดไม่หมด
ไข่หมึกทอดครับ
นะคะข้างใน แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะคะแล้วเรามีหลายจุดหลายจุดนะคะท่านจะได้ทำบุญได้ครบทุกจุดที่อยู่ในบริเวณวัด
จีนก็มีครับร้านขนมจีน
แลกแบงค์ตรงนี้นะคะแลกแบงค์แลกเหรียญได้นะคะ
ส่วนด้านในจะเป็นทำบุญนะครับ เข้าไปดู ใครจะมาก็เข้าไปนมัสการได้นะครับ
เชิญค่ะด้านนี้นะคะกองบริการเรามีแบงค์ให้แลกนะคะ
อ๋อ
จะเป็นเหรียญเป็นแบงค์สามารถ
วันที่สิบหกถึงยี่สิบสี่ครับตอนแรกคิดว่าวันที่ยี่สิบหก วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบสี่ครับงาน
วันนี้เป็นวันพระนะคะ มาน้อมกายน้อมใจถวายนะคะ
เป็นพวก
บุญนะคะที่เรา
ลานเด็กเล่นครับ
นมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะคะปฏิมาเราได้เป็นพระธาตุแล้วนะคะ ได้มีการพิสูจน์แล้วนะคะและเราก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในพระมหาเจดีย์นะคะองค์สีขาวที่ท่านเห็นสวยงามนะคะใหญ่โต บริเวณภายในเราก็เปิดให้ท่านได้ลอด มหาเจดีย์นะคะด้านในเราจะมีพระคุณเจ้านะคะ ให้กับทุกท่าน นะคะ
เป็นสิริมงคล
งานแมลงทอดครับ
เชิญชมนะคะไม่มีแบงค์นะคะด้านนี้ได้เลยนะคะ สามารถแลกที่กองอำนวยการได้นะคะบอกเจ้าหน้าที่เรานะคะ
มีแมลงทอด
ให้เดือนละสองแสน ให้สองแสนเลย เอาเปล่า
แลกตังได้นะคะที่นี่ค่ะ
มีร้านไก่ทอด
เข้ามาได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะค่ะพี่สาวเดินเข้ามาเลยค่ะ
ไก่เขย่าครับร้านนี้ไก่เขย่า นี่ก็ข้าวหลามนะครับ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะทำบุญนะคะทำบุญตามกำลังศรัทธาเมื่อท่านมาแล้ว
ร้านขนมไทยครับ
ทำให้ครบทุกจุดนะคะจะมากจะน้อยก็ขอให้ได้ทุกจุดนะคะ
มีหลายอย่างเลยนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวคุณเองนะคะ แต่ละแผนกของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับ มามาเดินกันได้นะครับ งานวัดเขมา
นะคะการทำบุญในวัดนะคะเมื่อท่านกราบนะคะนมัสการพระบรมสารีริกธาตุแล้วปิดทองแล้ว
ไส้กรอกครับ
ให้ท่านไปทำบุญสังฆทานนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะหลังจากนั้น นะคะไปแผนกที่สามของเราคือการลอดพระมหาเจดีย์ค่ะ
ร้านปลาหมึกครับ
นะคะมาหลังจากลงมาแล้วให้ท่านมาเห็นผ้าห่มนะคะผ้าห่ม
อันนี้ก็จะเป็น
ที่ท่าน เห็นอยู่นะคะเป็นผืนสีเหลืองๆนี้นะคะ
ออกอีกประตูหนึ่งนะครับ ปลาหมึก
หลังจากเสร็จงานนะคะเราจะนำเข้าบรรจุไว้ในพระบรมสารีริกธาตุนะคะหรือพระเจดีย์องค์ใหญ่ของเรานะคะเพื่อจะนำไป ห่มในปีหน้านะคะชื่อของท่านก็จะอยู่บนนั้นด้วยนะคะ
ก็จะเป็นออกไปทางโรงเรียนสตรีนนท์นะครับ ไข่หมึกครับ มีโต๊ะน้ำปลาครับ ร้านน้ำหมึกอีกร้านหนึ่งครับ
รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกเป็นรูปนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล
ร้านจิวเวลรี่ เป็นร้านขนมนะครับ ขนมโบราณยุค เก้าสิบ ครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามดู ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ